ดูให้ดีมันมีกิ่งไม้ขวามือห้อยจอหลังคารถเลยถ้าเกี่ยวเถาวัลย์ซ้ายมือร่วง
ที่มันมี PVC นะอย่าไปเหยียบมันเขานะพี่
หลบท่อ PVC ให้หน่อยด้วยตรงนี้ มีท่อ PVC ไปเหยียบก็แตก
ผมเข้าใจเนี่ยผมกำลังให้ความเข้าใจว่า ผมว่ามันกลัวเสือกลัวโทรมมากกว่าที่จะกลัวเปิดทาง
เป็นไปได้ถ้าตรงนี้ถือถ้าให้ผม จัดอันดับความสมบูรณ์นะผมให้อยู่อันดับหนึ่งเลย อันดับหนึ่งอ่อนๆนะ เดี๋ยวก็รู้หมู่หรือจ่า อีกนิดเดียวใช่เหรอเห็น ถนนยัง GPS เหลือเท่าไหร่ถนน
ผม GPS ออกจากนอกถนนนะแต่มีถนนอยู่แต่ว่าเป็นถนนใหม่ที่เราวิ่งอยู่
จริงๆอะครับ
เดี๋ยวมีใครขออนุญาตครับเชิญครับ มีท่านใดขออนุญาตครับเมื่อสักครู่ มีใครบอกขออนุญาตเมื่อกี้นะ
พวกพี่หน่วยป่ะ